วิธีการใส่หมึกนะคะ แกะหมึกออกมาจากกล่อง อันนี้มันจะปิดอยู่ ก็เปิดออกมา สังเกตดูจากด้านใน ตัวนี้มันจะมีเป็นปุ่มแผงอยู่ เป็นปุ่มๆ อันนี้คือตัวหมึก เพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ย เราต้องเอาตัวแผงตัวเนี้ย ให้ตรงกับด้านในนะคะ ให้ตรงกับด้านใน อย่างนี้ แล้วก็ใส่ลงไป อาจจะอัดไปนิดนึง ขยายมันนิดนึงค่ะ แล้วก็อัดเข้าไป เอาหัวเข้าไปก่อน เพื่อที่จะให้หัวโผล่มาทางนี้ อัดเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ดัน ดันไปหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ เพื่อที่จะให้หัวมันเข้าไป ประมาณนี้ แล้วก็อัดเข้าไปก่อน อึ๊บ โอเค อัดให้เข้าล็อกนะคะ ให้มันอยู่ลงไปเลย แล้วก็ตัวนี้ปิด ปึ๊บ อัดปิด ปิด ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันเป็นพลาสติก ค่อนข้างจะเปราะบาง พยายามอย่าให้ตกนะคะ พวกนี้ถ้าเกิดตกแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะเสีย มันจะพังเลย ปึ๊บ ล็อกเข้าไป แล้วก็ปุ่ม กดปุ่มสวิตช์ power ตรงนี้ ปึ้ง ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ย มันจะปิดอยู่ ตรงนี้มันจะปิดอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำการปริ้นตัววันที่ก็เปิดออกมา เปิดออกมาได้นะคะ แล้วก็เอาให้มันกด กดเข้าไปตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ โอเค เพื่อที่จะเวลาสกรีนก็คือสกรีนอย่างนี้ หัวหมึกตรงนี้อยู่ข้างล่าง แล้วก็สกรีน เมื่อกี้เนี่ย พี่ได้ตั้งในเรื่องของวันที่ไว้ละ ตั้งในเรื่องของวันที่ไว้ละนะคะ แล้วก็จะลัดขั้นตอนสอนก่อนหนึ่ง ก็คือพี่ตั้งวันที่ไว้ละ เวลาเราจะสกรีนวันที่ลงในสติกเกอร์ ก็จะกดอย่างนี้นะคะ ก็คือเอาหัวตรงเนี้ยลงในสติกเกอร์ที่เราต้องการปริ้น แล้วก็กดตรงเนี้ยค่ะ กดตรงเนี้ย โอเค ตรงข้อความตรงนี้เนี่ย มันจะเขียนคำว่าปริ้น เวลาเราจะปริ้นเนี่ย ถ้าถ้าเห็นเนาะ เวลาเราจะปริ้นเนี่ย ก็คือเราจับวางอย่างเงี้ย แล้วนิ้วหัวแม่โป้งของเราเนี่ย ก็คือกดตัวนี้ไว้ กดตัวเนี้ยค่ะ ปริ้นหนึ่งครั้งก็ เอ่อ สกรีนหนึ่งครั้งก็กดหนึ่งครั้ง ปริ้นหนึ่งครั้งกดตัวนี้หนึ่งครั้ง อาทิเช่น สมมุติ พี่จะสกรีนหนึ่งครั้ง พี่ก็กดกด ตึ๊ด แล้วก็พี่ก็ แล้วก็พี่ก็สกรีน โอเค มันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งตัวอักษรฟอนต์ ใหญ่ฟอนต์เล็กได้ นะคะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งพี่จะสอนวิธีการเซต คร่าวๆ แล้วก็หนูลองไป นั่ง test ดูนะคะว่ายังไงได้หรือเปล่า แต่ง่ายๆค่ะ หนึ่งครั้ง สกรีนหนึ่งครั้ง โอเค สวยงาม